กินกินกินเดี๋ยวหน่อไม้เดี๋ยวช่วงบ่ายอานตี้จะพาไปหาหน่อไม้ที่ป่าแล้วก็ไปเก็บผักผักอีหยังผักอีพอกผักอีพอกกูกินกาแฟไหน
อานตี้ไม่ชอบน้ำเยอะ ชอบน้ำเยอะ
หอมแห้งจ้า อู้ น่ากินมาก Good morning นะคะ Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ โอ้โห อันนี้ค่ะกาแฟนางบีค่ะโกโก้ค่ะชาเขียวค่ะ เย้
อิ่มกันแล้วไป
อิ่มแล้วจ้า
งั้นเราไปแพ็คของกันต่อช่วงบ่ายเราจะไปเข้าป่ากัน
เป็นข้าวแกงเลยเด้นี่ โอ้ย อุ้ย วันดำเจนดิส เป็นยัง อุ้ยข้าศึกโจมตีแล้ว กาแฟออกฤทธิ์บอก เอาเนี่ยมันไก่น้ำบ่มีดอกลงเลยลงตาอ้อยลงตาอ้อย มึงพวกมึงจะเข้ามาเด้อ มาปวดอีหยังตอนนี้เนาะเทวบุตรเทวดาเอ้ย ออกไปลูกออกไปอันตีจะขี้ก่อนลูก นี่ไปผ่านก่อนปะบ่มีดอก ขออนุญาตขี่ได้ด้วยจ้า อัน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา หามึงเอ้ย กำลังขี่กันเลย ใส่ไม่บาดากูห้ากว่าสูมึงเอ้ยตัวเองเอามาเอามาเอามาให้ค่อยก่อน สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางลูกสร้างขอขี่ได้เด้อ โอ๊ยใครแน่โอ้ใครแน่ได้ขี่แล้วโล่งท้องแล้วไปดิ อาสวด แม่แน่ได้หน่อไม้แล้วไปไป เห็นนะคะเลย นี่นะคะคุณในบารมีบารมีในการขี่มือนี่นะคะกาแฟนางบีเป็นเหตุสังเกตได้ใช่